ตำแหน่งการยืนโคนคู่ของอาจารย์นกกระจิบยืนสวยมากนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ มีเบี้ยคู่ที่สวยงามนะครับ แล้วก็ตำแหน่งความพร้อมนะครับอาจารย์นกกระจิบมีเรือที่ซ้อนอยู่นะครับผม ฝ่ายของไม้ประดู่ของอาจารย์นกกระจิบเป็นฝ่ายเดินก่อนนะครับผม อาจารย์นกกระจิบท่านมองเห็น แต้มบุกโจมตีคู่ต่อสู้ โดยมีเป้าหมายอยากที่จะนำเรือนะครับไปรุกกินม้าคู่ต่อสู้ แต่ปรากฏว่าติดเบี้ยคู่ต่อสู้ขวางไว้นะครับ อาจารย์นกกระจิบท่านก็เลยเล่นแต้มโคนเข่าลอยครับ โคนขึ้นมา แลกกับเบี้ยคว่ำของคู่ต่อสู้ นะครับนี่คือแต้มระดับสุดยอดเซียนนะครับผม คือแต้มนำหมากตัวใหญ่มาแลกกับเบี้ยซึ่งเป็นหมากตัวเล็กนะครับ ถ้าหากคู่ต่อสู้ ยืนเฉยๆไม่ทำอะไรโคนตัวนี้ก็จะทะลุเข้าไปกินเบี้ยนะครับกินเบี้ยฟรี ถ้าคู่ต่อสู้นำขุนขึ้นมาผูก ถูกโคนกินเบี้ยนะครับเพราะว่าเรือซ้อนอยู่เตรียมพร้อมโจมตี ฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับผมตัดสินใจใช้เบี้ยคว่ำกินโคนครับ แล้วอาจารย์นกกระจิบก็นำเรือครับผมลงไปรุก ที่ตานี้ครับ บังคับคู่ต่อสู้กิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปกินรุกครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยขุนลงไปจอ8อาจารย์นกกระจิบกินม้าครับผม ทำท่าจะนำเรือรุกคาดกินเรือนะครับที่กอ8บังคับคู่ต่อสู้ต้องถอยเม็ดลงไป แล้วอาจารย์นกกระจิบก็สะบัดม้าตัวนี้นะครับมากินเบี้ย ยืนตำแหน่งได้เปรียบนะครับผมฝ่ายคู่ต่อสู้นะครับในเกมจริงก็คือแพ้ท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผมเพราะว่าเป็นรองม้านะครับตอนนี้ นะครับนี่คือแต้มบุกมหัศจรรย์จากท่านอาจารย์นกกระจิบนะครับผมนำมาฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับชมนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับอยากที่จะฝึกฝนตนเองเพื่อก้าวสู่ระดับสุดยอดเซียนในอนาคตข้างหน้านะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณตำแหน่งหมากดีๆแบบนี้จากท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบเป็นอย่างสูงนะครับผมที่มีตำแหน่งหมากมหัศจรรย์แบบนี้มาให้พวกเราได้ศึกษากันนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่สนับสนุนครูพงศ์สนับสนุนท่านอาจารย์นกกระจิบด้วยดีเสมอมานะครับผม หากชื่นชอบในคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ